ครับผมวันนี้พามาชมไก่ขึ้นใหม่นะครับ ไก่หนุ่ม นะครับวัย5 เดือนเข้า5 เดือนแล้วครับนี่ฮะ มี2ตัวนะครับ ชุดนี้ นะครับ น่าจะเอาไป ปล่อยไว้ที่สวนได้นะครับ โตมาก็อาจจะทำเป็นพ่อไก่นะครับ ชุดนี้เป็น สายเลือด ชั้นหลาน เป็นสายแสนกลนะครับ นี่ฮะชุดนี้ นะครับ ก็กำลังกินข้าวกันเลยนะครับ นี่ฮะพามาชมตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงออกเข้มๆนะครับ ส่วนอีกตัวจะเป็น เหมือนตัวเมียนะครับ ทั้งสองตัวนะขนมันจะน้อยนะครับ นี่ฮะเป็นเพราะมันมีสายเยียสุวรรณด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ทำพ่อไก่ นะครับ ปล่อยไว้ที่สวนทำสายพันธุ์นะครับ เพาะพันธุ์ออกมานะครับ นี่ฮะสวยเลยครับกำลังกิน หัวอาหารผสมข้าวเปลือกนะครับนี่ฮะมันก็ไม่งั้นมันก็จะ ผอมนะครับ ก็เลยเน้น ให้หัวอาหารเสริมด้วยนะครับ นี่ฮะ สำหรับ คู่นี้นะครับ ก็ ถ้า อยากจะได้นำไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ก็ แอดไลน์ผมได้นะครับ ทักเข้ามาได้ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดให้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ไปปล่อยไว้ที่สวน เป็นหนุ่มแล้วนะครับ ก็กำลังจะ เริ่มที่จะ หาตัวเมียแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ มีมาให้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีตัวสวยๆดีๆ เดี๋ยว เอามาให้ชมใหม่นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ